รั้วปิงปอง คุณสมบัติ แข็งแรงเบา อันนี้เป็นโฟม EPS แน่น1 ปอนด์ไม่ลามไฟนะไม่ลามไฟ อันเนี้ยเป็นนาโน เป็นเมทัลชีตนาโน เคลือบด้วยอลูมิเนียม เคลือบด้วยสี PTE นาโน รับประกันเรื่องสนิม แข็งแรงทนทานนะครับ โอเค ทีนี้เฮียซื้อมาทั้งหมดเนี่ย ยาวไปถึงนู่นเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่แหละสุดเลย
สุดเลยนู่นเลย โอ้โหทำรั้ว
ด้านนู้นสามชั้นด้านนี้สองชั้น
โอ้สามแผ่น
ด้านนู้นสามแผ่น
สามแผ่นเรียงขึ้นไปอ๋อที่เฮียเขียนแบบให้ผมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ เนี่ยนะครับท่านผู้ชมรั้วปิงปองนะครับเนี่ยเขาเฮียก็ซื้อมาทำรั้วเอาเฟรมอลูมิเนียมครอบเห็นไหมเนี่ย เออเฮียเอามือไปจับแล้วไม่ร้อนด้วยเนาะ
ไม่ร้อน
ใช่ไหม
ครับ
เออ เอามือไปจับแล้วก็ไม่ร้อน
เนี่ยมันเป็นปัญหาพอนั่นแหละมันจะยุ่งอย่างเงี้ย
อ๋อนี่แผ่นอันนี้ช่องแรก
พองัดนะ ใช่ช่องแรกช่องสอง
ทำไปทำมาเรียนรู้เลยอัตโนมัติเลย
ใช่ ค่อยๆคิดนะ ค่อยคิดจะช่างนี้ทำยังไงดี
เออ แล้วไม่เย็บดีเบ็ดด้วยนะเฮียนั่นเนี่ยไม่ต้องเย็บ
ไม่ต้องเย็บ
ถูกต้องไม่ต้องเย็บเย็บนี่มันแข็งโอ้โหเนี่ยแข็งปังเลยเนี่ยน้องเฮียเนาะ
ใช่
เออแล้วข้างล่างเฮียทำคานไหม
ไม่ได้ทำ
ไม่ทำคาน
เอา
อิฐบล็อก
บล็อกรองเพื่อให้พื้นมันเสมอแค่นั้นแหละ
วางรองไว้ โอ้
เนี่ยพอนั่นแล้วเนี่ย
ฮะ
ปัญหานี้มันจะไม่หมดไปเห็นปะ
เออหมดไปใช่
เออนะเดี๋ยวไม่มี
เรียบปิ๊บเลย เออเนี่ย
มันก็เร็วขึ้น
เออ
มันก็เร็ว
ตัวนี้พวดต่อช่องต่อช่องต่อช่องเลยใช่ไหม
เฮียรู้ไหมเนี่ยเขาทำกันกี่คน
เออ อ่ะ
สองคน
เขาทำกันสองคนนะครับทำรั้วทำงานนี่สองคน
สองคน
เหรอ
สองคนครับ
เนี่ยให้เขาเหมาเท่าไหร่เนี่ย
เขาคิดเป็นช่อง
ช่องละ โอ้
เท
อ๋อเทตอหม้อ
บล็อกเทต่อหม้อตั้งเสาเนี่ยแหละเขาทำกันสองคน
อันนี้เทตอหม้อ
ใช่
แล้วก็ตั้งเสาเหล็ก
ใช่
ขึ้นมา แล้วก็เอาเฟรมอลูมิเนียม
จริง
ยิงติดกับเสาเหล็ก ชุบกัลวาไนซ์เส้นนี้ แล้วก็เอาแผ่นรั้วของปิงปองเสียบลงมา อย่างเงี้ยเนี่ยสองแผ่นเนี่ย สูงท่วมหัวผมเนี่ย มันก็เมตร 80เมตร 70แล้วเนี่ยเนาะ เมตร 70เนี่ยรั้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูว่าแดดส่องๆนะ กระทบกับรั้วนาโนปิงปองแล้ว มันจะร้อนไหน เนี่ยเฮียอันนี้ขอด้วย
อ๋อได้ได้ได้
<laughs> นวัตกรรมใหม่การติดตั้งรั้วนะเออเนี่ย เดี๋ยวดูจับดูสินะ เออ เห็นไหม ท่านผู้ชม อันนี้แดดส่องมาทางนี้เต็มๆเนี่ย ผมจะเอาหน้าแนบกับแผ่นเมทัลชีตปิงปองเลย พิสูจน์ให้ท่านผู้ชมเห็นว่า ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยจริงไหม เพราะว่าแผ่นเมทัลชีตนาโนของปิงปองเนี่ย มันไม่อมความร้อน แล้วมันก็กันร้อน พอมันไม่อมความร้อนมันก็เลยไม่ทำให้ตัวมันร้อน ว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยแดดเปรี้ยงๆเนี่ยนะเอามือจับแล้วผมก็เอาหน้าแนบเลยเนี่ย ผมเอาหน้าแนบได้ รู้สึกแค่อุ่นๆอันนี้คือนวัตกรรมนาโนของปิงปองทั้งหมดที่เอา มาอัดขึ้นรูปกับโฟม EPS เอามาทำเป็นรั้ว ทนนะครับเฮียอันนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่
อำเภอ
ตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
เดี๋ยวเอาใหม่อำเภออะไรนะ
อำเภอเมืองตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ถ้าท่านผู้ชมอยากจะมาดูเอ๊ะ รั้วปิงปองมันประหยัด แข็งแรงทนทานสวยงามยังไงท่านผู้ชมก็แวะมาดูได้ นะครับ อันนี้เฮียใส่3แผ่น ซ้อนขึ้นไป1แผ่น2แผ่น3แผ่นเพราะว่าแผ่นรั้วปิงปองเนี่ยหน้ากว้างมัน85เซนเฮียเขาเอามาเรียงขวางเนี่ย อันนี้จาก ช่องนี้มาช่องนี้กี่เมตรเนี่ย4เมตรเนาะ
อันนี้ 4 เมตร
4เมตร
ด้านนี้4 เมตรด้านนู้น4 เมตรครึ่ง
อันนู้น4 เมตร 50นั่นนะเนี่ย คิดแล้ว ประหยัดกว่าเราไปก่ออิฐมอนก่ออิฐบล็อกไหม
อย่างคือเราไม่ต้องเทคาน หนึ่ง แล้วก็ เร็วกว่า เร็ว
พูดถึงกันแต่ถ้าจะไปประหยัดเรื่องไประยะเวลาค่าลงค่าแรงนี่ประหยัดแน่ละ
ใช่ ใช่ ใช่ได้
อันนี้ใช่ถูก แล้วมันเพิ่มความสวยงามไม่ต้องไปเปลืองสีทา
โอ้สวยสวยนี่ด้วยสวยนี่ คนแถวนี้เขาเห็นก็จอดรถจอดถามจอดเอ๊ะมันมายังไงอะไรยังไงเขาเห็นมันแปลกดีเออแล้วก็ผมก็เห็น
เหรอ
ใน TikTok อ่ะมันแปลกก็อยากจะดูอ่ะอยากจะทำ นี่ผมรั้วหรือรั้วเก่าทิ้งนะ
เหรอ
เดิมมันมีรั้วอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นรั้ว แบบนู้นอ่ะ
รั้วลวดหนามรั้ว
รั้วไอ้ลวดตะข่ายอ่ะ หรือทิ้ง
โอ้เฮียไม่ต้องทำอันนี้หรออ๋อแต่อีตรงคาเนี่ยมันเป็นสเตย์เข้ามาในนี้ใช่ไหม
เอาแบบนี้ ไม่
ตรงคาเนี่ยมันเป็นสเตย์มาถึงนี่ไหม
ไม่มี
หรือตั้งโดไปเงี้ยนะ
ตั้งโดเฉยๆตั้งเฉยๆ
แล้วลึกลงไปกี่เมตรนี่
เห็นช่างบอกว่าไม่ถึงครับ50
เมตรหนึ่ง
เซนเพราะไอ้เหล็กเนี่ยเขาก็ ยึดกับแท่งเนี่ย
เข้าใจ
ยึดกับตอหม้อเนี่ยเขาเรียกตอหม้อป่ะ
อ๋อลึกกว่าตอหม้อเลย
ครับ
อ๋อเนี่ยเอาอิฐบล็อกมาวางไว้แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองปรับระดับให้
ปรับระดับ
เท่ากัน
เอาอิฐบล็อกมาวางเป็นเพื่อรองรับแผ่นปิงปองไว้
ครับ
เพราะว่าแผ่นปิงปองเนี่ยมันจะโดนน้ำโดนขี้เลนโดนขี้ดินมันก็ไม่เป็นสนิม
แล้วก็
เพราะมันเคลือบด้วยอลูมิเนียมนาโนนะครับท่านผู้ชม
มันพื้นที่มันไม่เท่ากัน ด้านนู้นจะสูงด้านนี้จะต่ำก็เลย ขุดด้านนี้ลงไปแล้วก็เอานี่ เอาอิฐบล็อก ปรับระดับ
มีรั้วอย่างนี้ก็สบายใจแล้วเนาะเฮียเนาะเรื่องความปลอดภัย แล้วก็เรื่องล้มเรื่องเซเรื่องเซ็ตเรื่องซัดไม่มีแล้วมา ท่านผู้ชมก็ดูเอาเนี่ย เฮียก็ซื้อรั้วปิงปองมาใส่มาทำ นะฮะความยาวตลอดแนวเนี่ยทั้งหน้าทั้งข้างทั้งหลังประมาณ50 100กว่าเมตรนะเฮียเนาะ นี่เฮียเลี้ยงปลาด้วยเหรอ
ใช่ผมตอนแรกผมว่าจะเลี้ยงแหนแดง
อ๋อ
ยังไม่ได้ทำ
ไหนแดงเข้าไปทำอะไร
เอาไปเลี้ยงผมจะเอาไปเลี้ยง ไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านอะไร
เอาพวกนั้นมันกินเหรอ
กินครับ
เอาเหรอ
นี่อันนี้เป็นรั้วไม้
ตัวไม้รื้อออกใช่ไหมมันหนักเลยมาใส่ตัวนี้แทน
มันหนัก นะครับ
อ้าว เย็บติดกับ รั้วเสา แล้วก็เอาเฟรมอลูมิเนียมสีขาวเนี่ย ครอบไปตลอด แนวนู้นเลย นะฮะ โอ้เข้าใจไอเดียว่ะ อันนี้ต่อหม้อนะเฮียนะ
ครับผม
นะแต่ใครท่านใดอยากจะ ใส่รั้วเปลี่ยนรั้ว จากหนักๆแพงๆ ก็มาเอารั้วปิงปอง ทำแบบนี้ ไม่จำเป็นจะต้องเอาสีนี้ก็ได้นะครับท่านจะเลือกเป็นลายหิน สีแดงสีเขียวสีดำได้หมด ได้หมด ข้างหน้าท่านอาจจะใส่หินใส่ลายไม้ อะไรก็ว่าไป อันนี้อยู่ที่ อำเภอ
ตำบลหนองงูเหลือม
นะ
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ครับ ผ่านมาก็แวะมาชมได้แต่ก็ไม่ต้องดูแล้วเห็นแค่คลิปนี้ก็ตัดสินใจได้แล้วว่างั้นหนึ่งเบาสอง ทนสามเร็วเนี่ยเขาทำกันกี่คนเนี่ย
สองคน
ทำสองคนเองเนี่ย
สองคนครับ
มีช่างสองคนจะทำ <laughs>
นี่สองคน หัวหน้าช่างคนหนึ่งลูกน้องคนหนึ่ง
ไม่ต้องใช้องคาพยพ เยอะแยะเนี่ยใช้สองคนทำรอบบ้านเลยทั้งหมดประมาณ100 กว่าเมตรนะเฮียนะข้างหน้า30 กว่าเมตรข้างหลังไปโน่นอีก60-70 เมตรตีเป็น100 150 เมตรเนาะเฮียเนาะ โดยประมาณ เนี่ย โอ้ อ้าวมาดูด้านข้างมาดูด้านข้างฝั่งนี้อีกนี่
รู้สึกว่ามันสูง แต่พื้นที่ถนนตรงนี้เขาจะต่ำ
อันนี้มาดูอันนี้เป็นพื้นที่บ้านข้างเคียง ฝั่งนี้เจ้าของบ้านฝั่งนี้ก็ชอบเลย <laughs> ว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เอารั้วดีๆมาทำเนาะเขาก็ได้อาศัยรั้วเราด้วยใช่ไหมล่ะใช่ไหมเนี่ย โอ้นี่เหล็ก กล่องเลยนะเฮียนะ เนี่ยครับท่านผู้ชมดูเนี่ยตลอดแนวนี่เลยนะครับรั้วปิงปอง นะครับท่านใดจะคิด สร้างบ้านแปลงรั้วก็เอารั้วปิงปองไปใส่ สะดวกรวดเร็วประหยัดแข็งแรง ไม่ต้องมีคานคอดินนะครับไม่ต้อง ทำตอหม้อตั้งเสาเหล็กเอาอลูมิเนียม ใส่เอาแผ่นปิงปองเสียบ ก็จะกลายเป็นรั้วหรูขึ้นมาทันที ครับ